เสิร์ฟมาครับลูคาสิก รับไว้ตรงกลางครับต่อบอลมาลูกนี้ตีรับได้ครับ โปแลนด์อัดมามุมตรงครับแมกดาลีนาสตีเซียครับ เสิร์ฟมาครับลูคาสิก ยกมาแล้วตีอุ้ยโดนบล็อกเซฟได้จะปิดเลยหรือเปล่าครับแล้วก็เป็นทางด้านของ
โอ้โฮ อืม
โอลิเวียโรซานสกี้นะครับ
ค่ะ
หยอดลูกนี้เป็นคะแนนครับ เซตที่สองนะครับเยอรมันนำอยู่ครับหนึ่งต่อศูนย์ สตีเสียกตีมารับโอ้ข้ามมาฝั่งโปแลนด์ครับ แล้วก็ย้ำมาอีกทีคราวนี้ไม่ไหวแล้วครับ ยี่สิบ สิบสามครับ ไวเซลเสิร์ฟ แล้วเล่นจังหวะสองยังช่วยกันเล่นรองได้ครับฟรีบอลข้ามมา โอกาสของโปแลนด์บอลเร็วเซฟบล็อกได้ จะสวนครับลูกนี้เคาะมา ต่อบอลมาให้ทางด้านของลูคาสิกครับตี รับได้ครับโปแลนด์ สตีเสียกตีมายังรับได้อยู่ออสมัน
โอ้
เอาครับเปลี่ยนเสิร์ฟได้แล้วครับ โอ้โหหันหน้าออสมันครับตีฉีกลูกนี้ฉีกสุดๆเลยครับ อัดเลยครับโอ้โห เสิร์ฟมาแรงเลยแล้วตีลูกนี้ยังไงครับผู้ตัดสินให้เป็นคะแนนของเยอรมันนะครับ
นี่ค่ะ ดูจังหวะว่าทัชหรือเปล่า
อุ้ยไม่โดนครับ
อืมแบบนี้ไม่โดนค่ะ
ครับรับมา บอลเร็วมาครับลูกนี้คอร์เนลุก เสิร์ฟมาครับโปแลนด์ บอลเร็ว พยายามจะคว้าครับไม่ถึงครับลูคาสิก เสิร์ฟมาครับเลสเก้แล้วก็อัดมาเลยยังรับได้นะครับ ออตมันตีโอ้โหโดนบล็อกพยายามจะเล่นต่อ ไม่ไหวแล้วครับ ก็ในเซตที่สามครับเป็นโปแลนด์ครับที่เอาชนะเยอรมันไปได้ครับยี่สิบห้าต่อยี่สิบเอ็ดครับ เสิร์ฟมาโดนเน้นนิดนึงครับ บอลเร็ว ทำได้ดีครับโปแลนด์จังหวะนี้ เหลือแต้มเดียวครับ โอ้ยเอสด้วยครับ
โอ้โฮ นี่ค่ะ เสิร์ฟสวยเลยค่ะ
เสิร์ฟมาลูกนี้ รับมาได้จ่ายมาด้านหลังครับตีอัดมาอ้าวรับได้แล้วครับ แล้วสวนมาลูกนี้อือหือฟรีบอลข้ามมาก่อนครับ จ่ายบอลเร็วโอ้โห
โอ้ ย
กลายเป็นตีออกไปเองครับ แล้วก็มือเซตอีกคนครับเอาครับรับมาสวยครับ ตีลูกนี้ เอาดิวส์นะครับ
ตามมาดิวส์ค่ะเยอรมัน
ลูคาสิกครับเสิร์ฟ เสิร์ฟมาพลิกเน็ต จ่ายมาโอ้โหแล้วก็เจอบล็อกครับฮันนาออตมานตีมา
โอ้ <chuckles>
โดนบล็อกครับแล้วก็เป็นโปแลนด์ครับที่เอาชนะในเซตที่สี่ไปได้ครับ
ค่ะ
ยี่สิบหกต่อยี่สิบสี่ ครับสรุปผลครับเป็นโปแลนด์ที่เอาชนะเยอรมันไปสามต่อหนึ่งเซตนะครับ